วิชาภาษาไทยปุ๊บไปแล้ว เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าในหนึ่งบทเนี่ยมี4วรรควรรคละ4คำและอ่านแต่ละวรรคเนี่ยจะแบ่งเป็น2ช่วงนะคะ จังหวะช่วงเนี่ยเป็นช่วงละ2คำนะ มีจุดสัมผัสทั้งหมดกี่จุด เมื่อกี้บอกแล้ว กี่จุดคะ
ครูคะเมื่อกี้
อะไรเอ่ย
ไม่ค่อยได้ยินค่ะเน็ตสะดุดค่ะ
อ๋อเน็ตสะดุดใช่ไหมให้ครูใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ ปึ๊บปึ๊บ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือกลอนสี่นะ ทบทวนกันอีกรอบกลอนสี่นะคะจะมีในหนึ่งบทจะมี4วรรคนะคะวรรคละ4คำเมื่อวานเราแต่งคำคล้องจองไปแค่กี่คำ2คำใช่ไหม
สอง ค่ะ
2คำแล้วแต่ละวรรคจะแบ่งเป็น2ช่วง2ช่วงก็คือประโยคหน้ากับประโยคหลังนักเรียนนึกออกใช่ไหมคะ
ค่ะนึกออกค่ะ
แล้วในจังหวะวรรคที่เราอ่านเราจะอ่านทีละ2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 นะคะเราจะไม่อ่านรวดเดียว4เราจะเว้นจังหวะหายใจอ่านทีละ2คำเท่านั้นนะคะลูก ซึ่งในกลอนสี่จะมีจุดบังคับสัมผัสทั้งหมด3จุดแต่เมื่อวานเราสัมผัสกี่จุดคะ ที่คำคล้องจอง
สอง สอง
2จุด
อยู่เรียนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนี่ย
อันนี้คือลักษณะของ นี่ลักษณะผังของ กลอนสี่นะลูกนะ ให้นักเรียนดู 2อันแรกตรงนี้นะคะเห็นเมาส์ครูไหมอ่ะเมาส์ครูเล็กไปปะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปากกาแป๊บหนึ่ง
ไม่เอามาก
นักเรียนดูวรรคนี้นะคะ และนักเรียนดู
ค่ะ
จะไปบอกอะไรจะที่ตักยืนมาแล้วก็พละ
วรรคนี้นะ เห็นไหมคะมันจะมีทั้งหมด4คำถ้าเราแต่งเป็นคำตรงนี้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 แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคำทั้งหมด4คำนะคะ แล้วจุดที่สัมพันธ์กัน
ค่ะ
ก็คือตรงนี้ จุดแรก เห็นไหมคะ จุดที่2และจุดที่3คืออยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเห็นตัวที่สีชมพูใช่ไหมเขาจะสัมพันธ์กันแต่เรายังไม่ต้องไปมองตรงนี้นะตรงนี้เรายังไม่มองนะคะลูกเพราะอันนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างวรรคนะคะซึ่งสำหรับพวกหนูมันอาจจะยากเกินไปเราเอาแค่2บรรทัดนี้ก่อนโอเคไหม
ค่ะ เห็นค่ะ
แล้วเวลาที่เราอ่านเราจะอ่านแบ่งวรรคแบบนี้
โอเค
สองคำนี้กับสองคำนี้ แบ่งวรรคแบบนี้ สองคำนี้ สองคำนี้กับสองคำนี้ แบ่งวรรคแบบนี้นะคะอ่านทีละสองนะคะ เดี๋ยวเราข้ามตรงนี้ไปเพราะตรงนี้มันจะยากไป จบแล้วต่อไปครูจะมีกรให้นักเรียนให้นักเรียนลองวางแผนแล้วช่วย ครูเรียงหน่อยสิที่ครูให้มาเนี่ยนะคะมันไม่ได้เรียงนะลูกนะ ไม่ได้เรียงนะคะ อย่างครูจะทดลองอ่านให้นักเรียนฟังนะคะมดน้อยตัวนิด ถูกกัด คราใด เจ็บในทันที มีพิษ เหลือใจนักเรียนเห็นไหมคะตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะคุณครูปากกาก่อนนะ นักเรียนว่ามันเชื่อมกันอยู่ไหมเมื่อกี้ที่เราดูสระเดียวกันไหมคะเขาวางถูกไหมลูก ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ แพรวาว่าถูกไหม
ไม่ถูกค่ะ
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 แล้วตรงนี้นักเรียนดูนะ อันนี้
ค่ะ
ถูกไหม สระอีกับสระอีได้ไหมคะ ได้ไหมคะลูก จิดาภาว่าถูกไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ แล้วคำตรงนี้สระอีสระอีแล้วไปที่สระไอได้ไหมคะลูก
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมว่าเขาวางมาให้เราผิด ครูจะให้นักเรียนลองวางใหม่ให้ถูกต้อง
ปาก ไม่มี
โดยอันนี้ครูจะใบ้ให้อันแรก สี่ประโยคนี้ประโยคนี้คือประโยคที่หนึ่ง
ถามแล้วเธอจะตอบ
แต่ประโยคไหนจะเป็นประโยคที่สองสามและสี่ให้นักเรียนลองเรียงดูสิคะคุณครูให้เวลา
ค่ะ
ทำเดี๋ยวนะ ให้เวลาทำ4 นาทีทันไหม หรือ3 นาทีดี ลองเรียงลองเขียนเรียงลงในสมุดสิคะแล้วเดี๋ยวครูจะมีเฉลยให้นักเรียนดู
เขียนนะครับนะ
ให้นักเรียนเรียงในแบบของนักเรียนเลยเรียงให้ถูกต้อง
มด น้อยตัวนิด
อืม
มดตัวน้อย
สระอีต้องเชื่อมกับสระอีมันต้องใช้ประโยคไหนนะ
มดตัวน้อยตัวนิดมดน้อยตัวนิด
ให้เรียง
ถูกกัดคาใดเอาลอกคตินะไม่ต้องมาไม่ต้องไปถามลอกให้ติดก่อน
ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะเรียงได้เลยนะเรียงแบบของนักเรียนได้เลยนะคะเรียงประโยคที่2 3 4ตามมาได้เลยค่ะ ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะแต่ให้ลอกมดตัวน้อยตัวนิดไปก่อนเพราะนั่นคือประโยคแรกคือวรรคแรก
ขอให้หนูไม่มี
แล้วนักเรียนลองดูสิคะว่าวรรคไหนจะเป็นวรรคที่2วรรคที่3และวรรคที่4
เดี๋ยวก็มานั่งเรียง เดี๋ยวก็เขาข้ามไปตรงอื่นไม่ได้ จำโจทย์ไม่ได้
มันจบด้วยสระอิตัวที่2ตรงนี้ก็ต้องเป็นสระอิ ประโยคไหนมีสระอิอยู่ในคำที่2ดูสิ นึกออกยัง เฮ้ยเหมือนณรงค์ฤทธิ์จะยิ้มว่ะ ณรงค์ฤทธิ์ถึงบางอ้อแล้วเหรอ
เขียนซะตัวเต็มบรรทัดเราจะไปโยงตรงไหน
เมื่อนักเรียนได้ประโยคตรงนี้แล้วนักเรียนจะเห็นคำสุดท้ายของตรงนี้นะคะครูไม่รู้ว่าประโยค 2ของนักเรียนคืออะไรแต่คำสุดท้ายของตรงนี้จะต้องเชื่อมกับคำ
เขียน เขียนหนังสือเลยที่เล่นหลวงพ่อเลย
ใช่ของว่าเดี๋ยวว่าเบรกแล้ว
สุดท้ายของวรรคที่ 3และคำที่2ของวรรคที่4
ครูขาเขียนลอกครูไปก่อนใช่ปะคะ
ไม่ต้องลอกหนูเรียงแบบของหนูเลยค่ะลูก เรียงประโยคเลยเรียงประโยค1 2 3 4เรียงให้ถูกแล้วเดี๋ยวครูมีเฉลยให้ดู
ครูคอยเขียนเลขแล้วก็เอง
โอ้เขาให้เลี้ยงประโยค
ไม่ใช่ไงเขียนเลขเลย
มด เลขหนึ่งมดน้อย
อะไรกัน
ตัวนิด
แล้ว
แล้วอันสองมีพิษนี่เลขสองมีพิษ วงกลมไว้ทั้งหัว มีพิษ เหลือใจ
อะไรบ้าง
ถูกกัดคาใด
น้อยตัวนิด
ถูกกัดคาใดเจ็บในทันทีเนี่ย นี่ข้อสี่นี่
เขียนดิ เขียนตามเขาเลย
แม่ รู้เรื่องมาก
แล้วตัวเองเขา
ไม่รู้เรื่องแม่รู้แม่คนเดียวเลย
อะไรแม่เนี่ย
เอาเขียนประโยคเลี้ยงไหม
แม่
เอาเขียนประโยคมาใหม่ฮะเขียนไว้ใกล้กัน
เหลือเวลา 1 นาที
อ่ะ
ครูจะเฉลยแล้ว
เขียนข้างล่างอีกนี่ก็ได้เยอะมั้ง
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวครูจะเฉลยเดี๋ยวค่อยเขียน
เขียนตาม
ดูดิถูกอ่ะ
เป็น ตัวนิดอ่ะ เป็นไว้ สระอีเออเป็นไว้
ครูขาเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวครูดูเวลาก่อนนะเพราะเพื่อนบางคนยังไม่เสร็จโอ๊ยหมดเวลาแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเปิดหน้าเฉลยให้เด็กๆดูนะคะ
เดี๋ยว เปิดลูก
ค่ะ
พร้อมยังแพรวาพร้อมยังแพรวายังลอกอยู่เลย
แสงเนี่ย
ครูจะเฉลยแล้วนะ
พี่โอ๊ต
มดกันน้อยตัวนี้
เดี๋ยวลองดูนะคะว่าประโยคไหนเป็นประโยค1 2 3และ 4
อะไร เนี่ยมี
ประโยคที่1ก็คือ มดน้อยตัวนิด มีพิษเหลือใจ
เห็นไหม
ถูกกัดคราใดเจ็บในทันท
อัน ที่สองี
นะคะ
เห็นไหม มีที่หัวใจถูกคาใด
เสร็จแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนลอกเฉลยนี้ลงไปเลยค่ะส่วนใครที่ถูกแล้วก็ถือว่าโอเคส่วนใครที่ไม่
มันเห็นไหมที่เห็นไหม ไปดิ
รอเด็กไปเลยไม่ต้องไป
ถูกให้ลอกประโยคนี้ลงไปเลยค่ะ
อ้าวเขียน
ถูก
เนี่ยลอกไปใหม่ อันหนึ่งแล้วก็ใส่อันสอง
แพรวาลอกเสร็จยังลูก
เสร็จแล้ว
เหมือนกับ
เหมือนของครูไหมแพรวาเหมือน
ยังค่ะ
เสร็จแล้ว
ของครูไหมคะ
เหมือนค่ะ
โอ้เก่งมากสุดยอด
ขอสอบได้ไหม
ไปเลยไปไกลๆเลย
ถ่าย
นั่นขอสอบได้ไหมอ่ะ
มีเรื่องเรื่องราว
ไง ขาได้
มีพิษ
เจ็บในทันที
มีด้วย
ครูค่ะเมื่อกี้หนูไม่ทันค่ะ
อันไหนลูกให้ลอกอันนี้เลยค่ะ อันนี้ให้ลอกคำตอบที่ถูกต้องลงไปเลยส่วนใครที่ผิดก็แก้ให้ถูกต้องนะคะ
มีพิษเลย
ส่วนใครที่ไม่ทันก็ลอกประโยคที่ถูกลงไปได้เลยค่ะอันนี้คือเฉลยที่ถูกต้องแล้ว
มันเป็น
ค่ะ
นักเรียนสามารถลอกได้เลยค่ะ
เป็นแล้วล่ะ
แม่ไปเรียนนี่ แล้วมีนามาทำงานที่บ้าน
ตอนนี้ไม่มีเหลือใจ
เรียนก็มี
ฮะ
เออดีว่ะ เออดีไปท่านนะ
ไม่ไป
คาใดนะไม่ใช่คาใจนะ
อะไรนี่หนูรู้แล้ว
เอาเร็วเดี๋ยวไม่ทันเขา
เป็นไงจิดาภาลอกทันไหมลูก
ลากเส้น ทำแบบคูณนิกพิษ
แล้วลงฤทธิ์ทันไหม
เออ ทานครับ
โอเค
ใจกระได
ครูคะมีเส้นใต้ปะคะ
ขีดเส้นใต้ไว้เลยเดี๋ยวมันจะมีประโยคที่2ให้เรียงอีกให้แก้มือสำหรับคนที่ผิดและคนที่ไม่ทันนะคะ
ปัก
พิษสระอีเหมือนกันนี่ขีดเส้นใต้ไว้ นี่อย่างนี้
ไม่ประกาศเอา
ท้ายด้วยสระอีก็ต้องอีเหมือนกันอย่างนี้ นี่
จิดาภาเสร็จทันไหมณัฐาทันไหมคะลูก
ใจ ใจก็ในนี่
เสร็จแล้วค่ะ
กมลเทพเสร็จไหมคะ กมลเทพเสร็จไหมครับ
หลับจัด
โอ้
ว่างดอกอีหมีผู้หญิง
กระจาย
ตอนนี้มีใครยังไม่เสร็จส่งเสียงหน่อย
กระจายเป็นฟ้า ฉันพาน้องนอน
บริษัทเสร็จทันไหมลูก
เอาไหน
ดาวดาราเรียงราย
ธีระเมธทันไหม
ลมหนาว
เสร็จยัง
อะไรวะเนี่ย
ธีระเมธเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะลูก
เรียน
ดาดา
ณัฐพล
เรียง
ณัฐพลเสร็จหรือย
กระจายัเป็น
ง
ฟ้า
เขมนิจเสร็จหรือยังคะลูก
ตามครูก่อนเลย
ที่แม่ก็ไม่รู้ กายเป็นฟ้ามันต้องอันนี้ก่อน ดาราเรียง ลอกหยดแล้วกัน
ฟ้า
ลอกหยด
จดมาก่อน
เออ ลอกแค่คนละอันเขียนตัวใหญ่ขนาดนี้เขียนแค่ครึ่งบรรทัดพอที่
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ฉันพาน้องนอน
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคุณครูให้เวลาอีก1 นาทีนะคะคุณครูจะขึ้นอันใหม่แล้วนะ
เฮ้ย ไม่สระอะไรดูดิไม่ใช่สระอาสระอา
เขียนไปเลย
ลอกลอกลอก
ลบแล้วเขียนใหม่ข้างล่างเลย
ลอกให้เรียบร้อยลอกให้เรียบร้อย
ประโยคใหม่ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นมาใหม่เลย
ยังค่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะเด็กๆอันนี้เป็นเฉลย
ตัวเล็กๆใหญ่จัด
อันเก่าใช่ไหมอันนี้ทุกคนเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จหมดแล้วนะ
นั่น
ค่ะ
อันนั้นเสร็จแล้ว
มีใครยังไม่เสร็จไหม
กระจายเต็มฟ้า
ถ้าไม่ส่งเสียงแสดงว่าเสร็จหมดแล้วนะคะ
กระจายเต็มฟ้า
เขียนนะ
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไป
เสร็จแล้วค่ะ
เราจะไปดูประโยคที่สอง กันนะคะเด็กๆประโยคที่สองก็คือ
ดาว
ไม่ใช่ไม่
อันนี้ กระจายเต็มฟ้า
เออ
ฉันพาน้องนอน
เออเอา
ดาราเรียงรายลมหนาวพัดมา
เรียงรอเอียงอเรียงรออายอลาย
ให้นักเรียนลองเรียงสิคะ
ต้อง
ให้ตรงนี้สัมพันธ์กัน
งอนประกบเอาไม่ได้แล้วทำไมต้องดูอ่ะ
ตรงนี้
หนาว
กับตรงนี้
มันไม่พอเห็นไหมเขียนตัวใหญ่จัด
แล้วก็อันนี้ สัมพันธ์กันนะคะ
ลมหนาว
ลองเรียงสิ
พัดมา
อะไร
ฟ้า ลาย
เอ๊ะตัวเขียนตัวใหญ่มีไอ้เฟลไปเปิดทำอะไร
ดาราเรียงราย
นอน
ลมหนาว
กระจายเป็นฟ้าฉันพาน้องนอน
อ่ะนี้ก่อน ฟ้า
ประโยคไหนจะขึ้นก่อนนะ
เฮ้ย เรียงรายก่อน ดาราเรียงรายกระจายเต็มฟ้า
เรียงรายดา พัดมาลมหนาวอันนี้ อันนี้ดิ
อันนี้ก่อน
เรียงรายเรียงรายดารา
แรงอาดาราเขียนตรงไหนอ่ะ
อันนี้ก็ต้องไปงี้ หนึ่งสองสามสี่ดา
เขียนแบบนี้ก็ได้
เรียงรายดารา พัด มาลมหนาว
พัด
หนึ่ง
อืม
พัดมา
สอง
ลม
สาม สี่
ครูคะเสร็จแล้วตีเส้นเลยนะคะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูเฉลยกันนะ
ค่ะ แล้วก็
ฉันพาน้องๆก็ถูกหมดเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่นะไม่ลองทำดูว่าไหนเหนือห่วง
เดี๋ยวเวลา2 นาที ไว้เวลา2 นาที
อ่าฉัน นอน
ไปหายางลบมา
ลมไม่ใช่ลม
ยางลบมันก็ไม่มีที่เลยไม่นาน
หอนออาวหนาวรออา นออ รอเอีย
ที่เขาเฉลยที่
ดารา เรียงรายดารออา
ใจเย็นลูก
ไม่โหลดมาดิ
อันนี้เรา
แล้วเป็น
เขายังไม่ได้ให้เขาก็ให้
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวต่อไปครูจะเฉลยแล้วนะคะว่าที่นักเรียนทำกันเนี่ยในประโยคที่ในบทที่2เนี่ยถูกหรือเปล่านะ
เสร็จแล้วค่ะ
ดูเฉลยนะคะ
ค่ะ
ประโยคแรกที่ขึ้นคือดาราเรียงรายตามด้วยกระจายเต็มฟ้า
เออส่ง กระจายเป็นไปแม่ว่า
ลมหนาวพัดมาฉันพาน้องนอนนะคะ
ให้ลอก
ไหม
เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ลอกของง่าย
ถูกไหมเอ่ยแพรวาถูกไหมลูก แพรวาลบเลย
ถูกค่ะ
<laughs> ลอกตามประโยคนี้ได้เลยค่ะ
เอา
หนึ่ง สอง สาม
เอาให้มันเล็กนะ
สี่
เดี๋ยวนี้พอ โอ้โห ดูไม่ออก
อืมหาเขียน
เออ
อันนี้วันที่เท่าไหร่
แล้ว
สอง
อุ้ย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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอโทษนะคะ
นะ เรื่องจุดแล้วไม่เกี่ยวว่าเลย
โอเค
อืม
กันหนาหรือเปล่าตกไปแล้ว
กบปลาวิสออยู่ไหน ยกมาเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เป็นแบบนี้เราต้องทำ
หยิบช่วยไปทีนะ
อืม เอาทุ่งมาดิ จ้ายกทุ่งมาดิ
เป็น
ก็หนูซื้อมาอยู่แล้วหนูชอบไปคนหนูหมดเลยเอามา
มาเรียนดิ จ๋า
จะมอง
ของน้องหนึ่งนะเราได้ไปบ้านในแบงค์นั่นไม่ที่เราอะ
น้อยต่างไปนั่งปฏิเยอะไปหน่อยไง
ต่อบ้าน
โอ้แล้วเนี่ยแล้วที่จะที่ตามไม่เป็น
ธิดาภาเสร็จยังคะลูก
มึงคอยเขียนเอา
ธิดาภาเสร็จ
แต่ไม่
เขียน
ยัง
อย่างเงี้ย
สิ
เขียนได้
เขียนนี่
อ๋อจริง
ให้พอบรรทัดด้วยนะ
ดาราตัวนี้
อืมเขียนตรงนี้ใหญ่มันจะได้พอ
นัทธาเสร็จยังคะลูก
ไม่ใช่หรอก
ก็นี่อย่าเพิ่งรักก็เขียนตรงนี้ข้อนึงนะ
ฉันบรรทัดไหน
บรรทัดที่สองนี้ นี่ จบขึ้นไปอย่างเขียนได้ไหม
นี่ไม่ได้เนี่ย
หมอเดี๋ยวไปเที่ยวกด
ครูให้เวลาอีก2 นาทีนะ
ดาราเรียงราย เป็น
ครูขา ค่ะ
ฟ้า
เสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ
ลม ลมหนาว
เหลือเวลาอีก1 นาที
พัด
ถ้าเกิดใครจดไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเย็นครูจะลงลิงก์ย้อนหลังให้
พัดมา
ถ้ายังไงก็ไปตามจดเอานะลูกนะ
ไป พา น้อง นอน
ปี2000 คือปี2000
แบบเนี้ย
นี่ดูที่ความสำคัญยังไง ดูตรงคำไหนตรงคำว่าอะไร
ครูค่ะหนูมียูทูบครูหนูเข้าไปดู ค่ะ
อะไรนะลูก
หนู ทำไม่ทันไปดู
มันเป็นกับความใจ มา
ถ้าไม่ทันเดี๋ยวไปตามจดที่หลังได้นะคะ
มา
เดี๋ยวครูอัพลง
มา
ให้แบบเมื่อวานนะคะ
เอาสาด้วย
ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเหมือนเวลามันใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวมันจะตัดแบบเมื่อเช้าชั่วโมงภาษาอังกฤษนะคะ
วิชาอะไร
ค่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่ก่อนไม่เขียนสักที
โอเค งั้นเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ
ตั้งแต่ภาษาอังกฤษ
มั่วอีกแล้ว
กับวิชาภาษาไทยเนาะ
ภาษาอังกฤษอะไรอ่ะ
แหง
เด็กๆคะฟังครูนะคะ
แม่จบอ่ะ
ถ้าหนูไม่ทันไปตาม
เมื่อไหร่ไม่ตรงนี้รู้
จบ
ในลิงก์ที่คุณครูจะแปะให้ในช่วงเย็นนะคะไม่ต้องตกใจนะคะ
ซื้อเหี้ยอะไรรุ่นเหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้
หนูยังตามเก็บงานได้นะลูกนะ
เที่ยวนั้น
อืม อืม ข้อแรกก็เขียนนี้ อืม
โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะให้เวลาไปพักผ่อนนะคะ
มดน้อยตัวเล็ก
ไปดื่มน้ำ ไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะ